คุณผู้ชมคะ ความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากธรณีพิบัติภัยสึนามิ มากมายมหาศาลเกินกว่าที่จะประเมินค่าได้นะคะ แต่วิกฤตจากมหันตภัยครั้งนั้น ก็ปลุกให้คนไทยตื่นขึ้นจากฝันร้าย และเผชิญกับความจริงที่ว่าพิบัติภัยนั้นกลายเป็นเรื่องใกล้ตัวที่เราไม่อาจละเลยได้อีกต่อไป แม้มหันตภัยธรรมชาติจะมีพลังเกินกว่าที่มนุษย์จะหยุดยั้งได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือการทำความเข้าใจและเตรียมรับมือกับภัยธรรมชาติ และนี่คือที่มาของรายการ Red Alert พิบัติภัยใกล้ตัวที่คุณกำลังชมอยู่นี้ค่ะ นอกเหนือจากสึนามิแล้วยังมีพิบัติภัยใกล้ตัวเราอีกมากมาย คงยังไม่สายนะคะ ที่เราจะทำความรู้จักกับภัยพิบัติใกล้ตัวเราให้มากขึ้น และในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับพิบัติภัยที่เรียกว่า Storm Surge หรือคลื่นพายุซัดฝั่งค่ะ
อีกไม่นานภาพเหล่านี้จะเกิดขึ้น และคุณจะได้รู้จักปรากฏการณ์เหล่านี้อย่างแท้จริง Red Alert พิบัติภัยใกล้ตัว ทุกวันอาทิตย์ สองทุ่มครึ่ง ทางสถานีโทรทัศน์ เอ็น บี ที ช่อง สิบเอ็ด ด้วยความห่วงใยจากศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ
คลื่นพายุซัดฝั่งกำลังอยู่ในความสนใจของประชาชนทั่วประเทศนะคะ แล้วคุณล่ะคะ ทราบหรือยังว่าคลื่นพายุซัดฝั่งคืออะไร
พายุเป็นภัยธรรมชาติซึ่งเกิดขึ้นทั่วโลก รวมทั้งในประเทศไทยเอง ก็ต้องเผชิญกับภัยธรรมชาติประเภทนี้เช่นกัน พายุแต่ละลูกมีอิทธิพลแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับความรุนแรงและปัจจัยที่ทำให้เกิดพายุลูกนั้นๆ พายุที่มีกำลังไม่แรงมาก อย่าง depression อาจทำให้เพียงเกิดฝนตกหรือน้ำท่วม ในขณะที่พายุบางลูกมีกำลังแรง ขนาดพายุโซนร้อน หรือพายุไต้ฝุ่น มาพร้อมกับภัยอื่นๆ ที่รุนแรงกว่า เช่น วาตภัย ที่มีความเร็วลมสูง พอที่จะสามารถทำลายบ้านเรือน หรือมวลน้ำที่สามารถทำลายทุกอย่างที่อยู่ในทางเดินพายุได้ อย่างคลื่นพายุซัดฝั่ง ที่เราจะไปทำความรู้จักกันในวันนี้ครับ
Storm Surge คือคลื่นพายุซัดฝั่งนะครับ สาเหตุการเกิดของ Storm Surge เนี่ยจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อต้องมีพายุหมุนเขตร้อนนะฮะในระดับของความรุนแรง ตั้งแต่พายุโซนร้อนขึ้นไป หลังจากเกิดพายุแล้วเนี่ยขณะที่พายุเนี่ยเคลื่อนตัวเข้าแผ่นดิน ก็จะเอาน้ำทะเลนะฮะในลักษณะของคลื่นจากทะเลเนี่ยสูงเข้ามาในแผ่นดินนั้นด้วย
แม้จะเป็นภัยที่เกิดจากคลื่นเช่นเดียวกัน แต่ลักษณะการเคลื่อนตัวเข้าสู่ฝั่งของคลื่นพายุซัดฝั่ง และสึนามินั้นไม่เหมือนกัน จากสาเหตุการเกิดที่แตกต่างกันครับ
Storm Surge กับสึนามิเนี่ยความแตกต่างคือสาเหตุที่เกิดมันต่างกันนะครับสึนามิเอาสึนามิก่อนสึนามิเนี่ยสาเหตุเกิดจากแผ่นดินไหวที่อยู่ใต้พื้นพิภพนะครับเกิดแผ่นดินไหวที่อยู่ใต้พื้นพิภพซึ่งจุดที่เกิดเนี่ยไม่ลึกเท่าไหร่นักจากผิวพื้นดินลงไป เมื่อเกิดเกิดแผ่นดินไหวแล้วเนี่ยการการที่เปลือกโลกมีการเคลื่อนตัวเนี่ยนะครับทำให้น้ำทะเลนะฮะก็มีการเคลื่อนตัวเป็นลักษณะของคลื่นเข้ามาสู่ฝั่งคราวนี้คลื่นของสึนามิเนี่ยเป็นคลื่นยาว คือคลื่นยาวหมายถึงว่าจากช่วงคลื่นหนึ่งไปอยู่อีกช่วงคลื่นหนึ่งแต่กินระยะเวลานาน เพราะนั้นพอมาถึงแผ่นดินปั๊บเนี่ยนะฮะก็จะขึ้นแผ่นคลื่นดินเป็นคลื่นม้วนเข้าไปในแผ่นดิน เป็นคลื่นยาว แต่ว่าคลื่นที่จาก Storm Surge เนี่ยเกิดจากพายุที่ผมกล่าวเมื่อสักครู่นี้เกิดจากพายุหมุนเขตร้อน คลื่นของ Storm Surge จะเป็นคลื่นสั้นนะฮะเป็นคลื่นสั้นพอถึงถึงถึงเป้าหมายที่กระแทกก็กระแทกจะต่อต่อกันไปไล่กันไป แต่ว่าไอ้สึนามิเนี่ยพอกระทบเป้าปั๊บหนึ่งครั้ง แล้วก็รออีกคลื่นที่สองจะมาเนี่ยกินระยะเวลานาน
แม้พายุจะเป็นภัยธรรมชาติที่คนไทยรู้จักกันดี แต่จากการที่พายุในประเทศไทยเพียงไม่กี่ลูกในรอบหลายสิบปี จะมีความรุนแรงมากจนเกิดวาตภัย น้ำท่วม หรือคลื่นพายุซัดฝั่ง ปรากฏการณ์ที่เกิดพร้อมกับพายุเหล่านี้ จึงไม่ถูกหยิบยกมาพูดถึงบ่อยครั้งนัก จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ พายุไซโคลนที่มีความรุนแรงได้เคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ประเทศของเรามากขึ้น พายุไซโคลนนากิสได้พัดถล่มประเทศพม่าเพื่อนบ้านของเรา โดยพายุไซโคลนลูกนี้มีความรุนแรงในระดับ สี่ จากความรุนแรงสูงสุด ห้า ระดับ วัดความเร็วลมใกล้ศูนย์กลางได้สูงถึง สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แรงลมอันมหาศาลทำให้เกิดวาตภัยและคลื่นพายุซัดฝั่ง ซึ่งสร้างความเสียหายให้กับชีวิตและทรัพย์สินของผู้คนนับแสน และทำให้เกิดคำถามตามมาว่า ประเทศไทยจะต้องเผชิญกับพายุที่มีความรุนแรงขนาดนี้หรือไม่
สาเหตุตัวการทำให้เกิด storm surge หรือคลื่นพายุซัดฝั่ง ต้องเป็นพายุหมุนเขตร้อน ซึ่งที่มีขนาดความรุนแรงเท่าพายุโซนร้อน หรือพายุไต้ฝุ่นเท่านั้นเองนะครับ ส่วนพายุ depression ไม่เกิด storm surge หรือไม่เกิดคลื่นพายุซัดฝั่งนะครับ ต้องมีความรุนแรงเท่าพายุโซนร้อน อย่างเช่นพายุโซนร้อนแฮเรียส กับพายุไต้ฝุ่นเกกับพายุไต้ฝุ่นเรนดา ถึงจะทำให้เกิด storm surge ได้นะครับ แล้วก็ในแต่ละพื้นที่ในประเทศไทยนะครับ เมื่อเราเปรียบเทียบกับประเทศพม่าแล้ว ในอ่าวไทยเรานะครับทะเล ทะเลบ้านเรานี่ตื้นกว่าพม่ามากนะครับ ก็คือความลึกเฉลี่ยของอ่าวไทยเรานะครับ ลึก สี่สิบ เมตรเท่านั้นเองนะครับสำหรับ ตอนที่เกิดที่นากิสที่เกิดที่ประเทศพม่านะครับในอ่าวเบงกอลแถวนั้นนะครับ ส่วนที่เป็นทะเลลึกนะครับ ลึกถึง สามพัน กว่าเมตร ซึ่งมาเปรียบเทียบกับประเทศไทยแล้วต่างกันมาก ประเทศไทยเรา สี่สิบ เมตร ส่วนพม่า สามพัน กว่าเมตร เพราะฉะนั้น ก็เลยทำให้เกิดความเสียหายมาก โอกาสเกิด storm surge ในบ้านเรานะครับ เมื่อเรามาศึกษา ลักษณะภูมิประเทศของของบ้านเรานะครับเมื่อเปรียบเทียบกับพม่า ทะเลพม่าลึก ทะเลบ้านเราตื้นนะครับ แล้วก็อ่าวไทย ของเราเป็นทะเล ทะเลปิดแล้วก็แคบ เพราะฉะนั้นอันตรายที่เกิด storm surge นี่คงจะน้อยนะฮะ ไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจนะครับ หากเกิดนะครับก็สามารถ เตือนพี่น้องประชาชนได้ล่วงหน้าหลายวัน
คลื่นพายุซัดฝั่งอาจจะเป็นคำที่ไม่คุ้นหูคนไทยมากนักนะคะ ในความเป็นจริงภัยพิบัติชนิดนี้เป็นเรื่องใหม่ของประเทศไทยหรือไม่ เราจะไปเปิดบันทึกพิบัติภัยเพื่อค้นหาคำตอบกันค่ะ
ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้า แหลมตะลุมพุก จังหวัดนครศรีธรรมราช พังพินาศจากพลังของพายุโซนร้อน แฮเรียต มีผู้เสียชีวิต แปดร้อยเจ็ดสิบ คน สูญหาย หนึ่งร้อยหกสิบ คน บาดเจ็บ สี่ร้อยยี่สิบสอง คน ประชาชนไร้ที่อยู่อาศัย หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน ทรัพย์สินสูญเสียราว เก้าร้อยหกสิบ ล้านบาท สี่ พฤศจิกายน สองพันห้ ร้อยสามสิบสอง จังหวัดชุมพร มหาพิบัติพายุไต้ฝุ่นเก ซึ่งวัดความเร็วลมใกล้ศูนย์กลางได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พัดกระหน่ำสร้างความสูญเสียมหาศาล ประชาชนเสียชีวิต หกร้อยสอง คน บาดเจ็บ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า คน บ้านเรือนเสียหาย หกหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบแปด หลัง ทรัพย์สินสูญเสียราว หนึ่งหมื่น ล้านบาท สองถึงสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ จังหวัดเพชรบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และจังหวัดชุมพร พายุไต้ฝุ่นลินดา พายุวิปโยค ที่พัดซ้ำรอยเดิมของพายุไต้ฝุ่นเก ทำให้เกิดความเสียหายเป็นบริเวณกว้างจากวาตภัย อุทกภัย และคลื่นซัดฝั่งในพื้นที่ สิบเอ็ด จังหวัดของภาคใต้ และภาคตะวันออก แม้พายุทั้งสามลูกจะพัดผ่านไปอย่างไม่เหลือร่องรอยมานานนับสิบปี แต่มันยังกลับทิ้งร่องรอยความสูญเสียซึ่งจารึกไว้อยู่ในความทรงจำของผู้คนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้น ตราบจนถึงวันนี้
ตอนนั้นฟ้าแดงเลย พัดเข้ามาแล้วก็ มันก็ทวีความแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้น จนกระทั่ง ผมนั่งอยู่ในนี้ก็ หลังคาเนี่ยมันก็ปลิวไปเลย ผมก็เข้าไปแอบในในเนี่ยในกรอบเนี่ยก็ช่วยกันพาผมไป ผมก็ไม่อยากไปนะ ผมก็มองเข้ามาที่บ้านผมมันก็หลุดไปทีละชิ้นละชิ้นพังราบไปเลย บ้านแถวนี้พังหมด ผมก็ไม่รู้จะทำไงก็ยืน งงเป็นไก่ตาแตกอยู่นั้นอยู่ในนู้น ในชีวิตไม่เคยมี รู้สึกว่ามันท้อใจ มันกลัว กลัวจน ขึ้นสมองเลย
มีลมมา ลมพัดมา พัดมาแบบรุนแรง ครั้งแรกมันจะมาจาก จากฝั่ง จากฝั่งแล้วก็ พอว่ามันลมสงบ ตอนนั้นที่ว่ามาจากฝั่งนี่มาต้นมะพร้าวนี่หักเป็นบางส่วน คนก็กระจัดกระจายหนีชุลมุนวุ่นวายไปหมด เสร็จแล้วก็บ้านก็พัง ต้นมะพร้าวนี่ก็ล้มระเนระนาดไปหมด ก็ วิ่งตัวใครตัวมัน ก็ ช่วยพยุงพ่อแม่ ขึ้นไป ไปหลบที่ว่าที่ปลอดภัย แต่ก็หลังจากนั้นก็ ผมก็มาที่ชายทะเลก็มีศพ นอนเกยชายหาด กลัวครับ กลัว กลัวมาก เพราะมันเป็นลมลมที่แรงแรงเยอะ
พื้นที่ใดต้องระวังภัยจากพายุหมุนเขตร้อนที่ทำให้เกิดคลื่นพายุซัดฝั่งได้ ติดตามได้ใน Red Zone ช่วงหน้าครับ อีกไม่นานภาพเหล่านี้จะเกิดขึ้น และคุณจะได้รู้จักปรากฏการณ์เหล่านี้อย่างแท้จริง Red Alert พิบัติภัยใกล้ตัว ทุกวันอาทิตย์ สองทุ่มครึ่ง ทางสถานีโทรทัศน์ เอ็น บี ที ช่อง สิบเอ็ด ด้วยความห่วงใยจากศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ
คลื่นพายุซัดฝั่งเกิดขึ้นจากพายุหมุนเขตร้อน พื้นที่ที่อาจจะได้รับผลกระทบจากคลื่นพายุซัดฝั่งและวาตภัยนั้น จึงเป็นพื้นที่ที่อยู่ในเส้นทาง ซึ่งพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนตัวผ่านนั่นเองค่ะ
คลื่นพายุซัดฝั่งเป็นคลื่นที่เกิดพร้อมกับพายุหมุนเขตร้อน ซึ่งโดยปกติจะเริ่มมีอิทธิพลกับประเทศไทยตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไป จากสถิติในรอบ ห้าสิบ ปีพบว่า ในช่วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคม เป็นช่วงที่พายุมีทิศทางในการเคลื่อนตัวเข้าสู่อ่าวไทย และภาคใต้ของประเทศไทย แต่พายุส่วนใหญ่จะอ่อนกำลังลงกลายเป็นพายุดีเปรสชัน ซึ่งทำให้เกิดฝนตก มีเพียงพายุไม่กี่ลูกที่ทวีความรุนแรงกลายเป็นพายุโซนร้อน หรือไต้ฝุ่น ก็คือ พายุแฮเรียต เก และลินดา ที่ทำให้เกิดวาตภัย และคลื่นพายุซัดฝั่งได้
ช่วงที่ควรระมัดระวังเรื่องของ Storm Surge นี้นะครับ ก็เป็นช่วงที่จะต้องมาพร้อมกับพายุหมุนเขตร้อน ซึ่งในประเทศไทยนี้นะครับจะได้รับอิทธิพลที่สูงในช่วงของเดือนตุลาคมจนกระทั่งเดือนธันวาคมนะครับ เปอร์เซ็นต์ในการที่จะได้รับอิทธิพลหรือความผลกระทบจากส่วนนี้ก็จะตั้งแต่เพชรบุรีลงไปถึงนครศรีธรรมราชนะครับ หรือสงขลาบางส่วนตอนบนของสงขลานะครับ เมื่อดูถึงลักษณะที่พายุเข้ามาในเดือนต่างๆแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่า Storm Surge ที่จะเกิดขึ้นทุกลูกทุกพายุที่เข้ามาในอ่าวไทยนะครับ มันไม่ได้เกิดทุกลูก ส่วนที่จะเกิดของ Storm Surge จะเป็นในช่วงที่พายุมีความรุนแรงถึงขั้นไต้ฝุ่นเท่านั้น เช่นพายุไต้ฝุ่นหรือพายุเกเท่านั้นถึงจะเกิด Storm Surge ขึ้นได้นะครับ ตั้งแต่ที่พายุเข้าประเทศไทยเข้ามานะครับ ก็ไม่มีเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างจะน้อยมากนะครับ ที่จะพัฒนาถึงขั้นไต้ฝุ่นนะครับ ก็อย่างมีที่ชุมพรก็ไต้ฝุ่นเกหรือฮาเลียสที่เข้าเข้ามาในประเทศไทยในอ่าวไทยนะครับ
กว่า ห้าสิบเจ็ด ปี ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน มีพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ลูก และส่วนใหญ่เป็นเพียงพายุ depression ที่ไม่มีความรุนแรงมากนัก โดยพายุที่มีกำลังแรงถึงขั้นพายุโซนร้อน มีเพียง สิบสาม ลูก และไต้ฝุ่นเพียงลูกเดียว คือพายุเกเท่านั้น
คลื่นพายุซัดฝั่งจะเกิดขึ้นพร้อมกับพายุหมุนเขตร้อนนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วพายุต้องใช้เวลาก่อตัวนานหลายวัน โชคดีที่เทคโนโลยีอันทันสมัยของยุคปัจจุบันทำให้เรารู้เมื่อมีการก่อตัวของพายุขึ้น รวมทั้งสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของพายุแต่ละลูกได้ล่วงหน้า
ไม่อยากให้พี่น้องประชาชนเป็นห่วง เพราะว่าระบบเตือนภัยของเราค่อนข้างจะดีดีมากทีเดียว อาจจะดีที่สุดใน Southeast Asia ก็ได้นะครับ เพราะว่าเทคโนโลยีปัจจุบันของกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเราสามารถที่จะรู้ล่วงหน้าเกี่ยวกับพายุได้เนี่ยห้าวันล่วงหน้า ตั้งแต่เขาจะเริ่มเป็นก้อนเมฆเล็กๆ แล้วเมื่อเขาพัฒนาตัวเป็นพายุเนี่ยจะเคลื่อนไปทางไหน จะมีความรุนแรงเพิ่มขึ้นอย่างไรเนี่ยเรารู้ล่วงหน้าเราบอกได้ได้ติดอย่างต่อเนื่องเลย เพราะฉะนั้นพอเรารู้ล่วงหน้าเนี่ยเราจะแจ้งข้อมูลเนี่ยไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งอยู่ในระบบเตือนภัยของประเทศไทยก็ได้แก่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรมทรัพยากรธรณีกรมชลประทานและก็ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ
ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติเป็นหน่วยงานโดยตรงที่มีหน้าที่รับผิดชอบด้านการเตือนภัยกรณีที่เกิดภัยพิบัติขึ้นเพื่อให้มั่นใจว่าก่อนที่จะมีภัยพิบัติเกิดขึ้นนั้นคนไทยจะเตรียมพร้อมรับมือได้อย่างเหมาะสมทันสถานการณ์เพื่อลดความสูญเสียของชีวิตและทรัพย์สินที่จะเกิดขึ้น
ไม่ว่ายามคุณตื่น หรือยามคุณหลับไหล ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติยังคงทำหน้าที่เฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อเตรียมพร้อมที่จะแจ้งเตือนในกรณีที่เกิดภัยพิบัติซึ่งส่งผลกระทบต่อประชาชนคนไทยในวงกว้าง และไม่ว่าจะเป็นช่วงที่จะมีภัยพิบัติเกิดขึ้นหรือไม่ ภารกิจของศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติก็ยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับภัยพิบัติแต่ละชนิด การจำลองสถานการณ์หรือ Simulation ของภัยพิบัติ เพื่อการเตรียมการล่วงหน้า รวมทั้งศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติจะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับภัยพิบัติจากแหล่งภายในและภายนอกประเทศ และกรณีที่กำลังจะมีภัยพิบัติเกิดขึ้น ศูนย์ก็จะแจ้งเตือนภัยและกระจายข่าวโดยแจ้งเตือนข่าวไปยังเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยเป็นไปอย่างทันสถานการณ์ และที่สำคัญที่สุดคือ การแจ้งเตือนภัยไปยังประชาชน เช่น ในกรณีที่เกิดสึนามิและแผ่นดินไหว
ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติมีหน้าที่โดยตรงตามชื่อเลยครับ ก็คือการเตือนภัยพิบัติทางธรรมชาติและภัยต่างๆ ก่อนที่ภัยนั้นจะมาถึง ได้เริ่มการทำงานจากภัยที่มีผลกระทบต่อประชาชนในมุมกว้างนะครับ เช่นอย่างอย่างเช่นภัยสึนามิ โดยการทำงานของศูนย์เตือนภัยนั้นร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพื่อให้การเตือนภัยของของศูนย์เตือนภัยนั้นเป็นไปได้โดยสมบูรณ์ กิจกรรมหนึ่งที่ทางศูนย์เตือนภัยได้ดำเนินการไปก็คือการจัดนิทรรศการที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ การจัดนิทรรศการครั้งนี้เนี่ย เป็นการจัดนิทรรศการในเรื่องเกี่ยวกับแผ่นดินไหวโดยตรง เพราะว่าเชียงใหม่นั้นอยู่ในพื้นที่ของรอยเลื่อน ซึ่งประชาชนเองเนี่ยจะต้องเอ่อทราบและ มีการเตรียมตัว